สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้เต้นรถมือสองเต้นตี๋ท็อปกันของเรา ก็วันนี้มานำเสนอเลย นี่ TOYOTA CAMARY ปี 08 ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทคันนี้ เครื่องยนต์ 2.4 ตัวท็อปเลย นี่เลย Camry รถสภาพดีมาก test การใช้งานเรียบร้อยแล้ว นี่เลยเครื่องยนต์ 2.4 การันตีได้ว่าช่วงล่างดี มรรถนะดีมากแคมรี่ปีคันนี้ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาท นี่เลยภายในเป็นลายไม้สีไอวอรี่โคส เบาะหนัง คอนโซล มีที่ปิดนี่มีม่าน มีทุกอย่างนะ ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ราคาคันนี้อยู่ที่ 379,000 บาท นี่เลย ก็ท่านใดที่สนใจก็ inbox สอบถามเข้ามาได้นะ ดูห้องเครื่องเลย นี่ อลังการนะเครื่องยนต์ 2.4 ราคาคันนี้อยู่ที่ 379,000 บาท ก็อย่าลืม ฝาก เพจตี๋ท็อปกันของเราด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะ สวัสดีครับ